เฮ้ย นมหมี ไม่ได้กินนานละ เอ๊ะ วันนี้เราจะทำเป็น ลาเต้นมหมีกันดีกว่าค่ะ ใส่น้ำตาลอ้อยไปอีก สวัสดีค่ะทุกคน เราเริ่มบดกาแฟกันก่อน อันนี้จะทำให้มันเนียนๆละมุนเลย จะเอา ต้มโมก้าพอตแล้วก็ใส่ แผ่นกรองฟิลเตอร์ โอ้ เต็มล้น 20 กว่ากรัมเข้าไปแล้วล้น เอาออกนิดนึง 1 2 3 6 7 8เปิดหนึ่งว่าเต้นอยู่ บดกาแฟค่ะ บริหารท่อนแขนอันบึกบึนแต่เช้าแต่เช้า <laughs> มัวเต้น อ๋อ ปรับระดับละเอียดมากแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวจะใส่แผ่นกรอง ลืมดู <laughs> นี่ค่ะ ได้แล้ว ใส่น้ำมาแล้วถึงขีดน็อตตรงนี้นะคะ น้ำเย็นธรรมดาเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะใส่ กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ แปะเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ กาแฟที่บด อันนี้พักไว้ก่อน เอาเทใส่ไหน เอาใส่นี่ เทใส่นี่ หอมสุดๆอีกแล้ว เทลงไปเลย โอ้ <laughs> เยอะไป เยอะไปไหมหกเดี๋ยว ทั้งเนียนทั้งละเอียดแน่นแล้วก็ ใส่ กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์เข้าไปอีก วันนี้รสชาติเข้มแบบนุ่มๆแน่นอน อีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ ต้องการกาแฟเยอะ <laughs> ใช้ ก้นรองกาแฟ อัดเข้าไปเลยค่ะ เขี่ยขอบ แล้วก็วางค่ะ แล้วกัน หมุนแล้วเดี๋ยวเราไป ตั้งเตากันค่ะ ต้มกันเลยค่ะ อย่าลืมเร่งไฟนะคะ เบอร์5ขีดแรงสุด เราก็รอค่ะ หันมาทางนี้ <laughs> จะได้หอมเลยแล้วกลิ่นคาราเมลแรกก็มา แต่ยังไม่ออก กลิ่นมาก่อน ตามมาด้วยควันและเสียงเดือด ได้ยินไหมคะ ปุ๊บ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  นี่เริ่มออกแล้ว โอ้ยหอมฟุ้ง รู้สึกว่าจะสงบแล้ว เข้มแล้วก็เนียนกริบ หอมมากทุกคน นี่ค่ะ น้ำตาลอ้อย ใส่ลงไป แล้วก็กาแฟอันเนียนกริบ อุ้ย เทใส่ลงไปเลยค่ะ หอมสุดยอด หอม เข้มข้น สุดยอด เป็นหวานน้อยนะคะ ใครไม่ชอบน้ำตาลจะไม่ใส่ก็ได้ หรือใครที่ชอบหวาน ก็ใส่เพิ่มได้ตามใจเลยค่ะ วันนี้นี่ทำเป็นหวานน้อยค่ะ มาค่ะ เปิดนมหมีกัน <laughs> เทเลยค่ะ ลาเต้นมหมีของเรา เป็นที่ให้กาแฟด้วยนะคะ ถึงคิวกาแฟที่ใส่ น้ำตาลอ้อยไปแล้ว อู้ สุดยอดค่ะทุกคน หอม ตั้งใจจะทำให้แยกชั้นแต่รีบความหอมแบบยั่วยวนใจ รีบไปหน่อย แต่ยังไงก็สวยงามค่ะ ต้องอร่อยแน่ๆ กินเองก็ยังปิดฝาเข้าไปอีก ป๊าบ เฮ้ย นี่ค่ะ ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน เอาเจาะไม่ หวานน้อยอร่อยมาก หอมกาแฟนำ หอมนมหมีมาติดๆ แต่ที่แน่ๆวันนี้แบบกาแฟละมุนมากอ่ะ เนียนกริบเนียนกริบ อร่อยสดชื่นมากค่ะทุกคน